ชีวิตที่สมดุลยอดเยี่ยม สุขภาพกายและใจอาจเป็นส่วนประกอบที่สำคัญที่สุดในชีวิต และแน่นอนสิ่งเหล่านี้ไม่ใช่เรื่องที่จะต้องปล่อยปละละเลย และทุกคนก็มีรูปแบบที่แตกต่างกันไป แล้วคุณล่ะ อยากฟื้นคืนความรู้สึกสมดุลกายใจและจิตวิญญาณกลับขึ้นมาไหม มาเพิ่มความรู้สึกว่าคุณมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น เพื่อบรรลุเป้าหมายเหล่านี้ Healy ซึ่งมีไว้เพื่อกระตุ้นพื้นที่บนร่างกายของคุณด้วยคลื่นความถี่ อุปกรณ์เล็กแต่ใช้งานได้หลายอย่าง ส่งโปรแกรมคลื่นความถี่ในพื้นที่ที่สำคัญของชีวิตคุณ ส่งเสริมความมีชีวิตชีวา ความเป็นอยู่ที่ดี และความสมดุล Healy จะช่วยสนับสนุนคุณในสถานการณ์ที่ตึงเครียดตลอดทั้งวัน ช่วยให้คุณฟื้นตัวได้ง่ายขึ้น และหลับสนิทในยามค่ำคืน เพื่อนๆท่านใดมีคำถาม กดคอมเมนต์ไว้นะคะ แล้วครูหญิงจะมาตอบคลิปต่อไปค่ะ